Hundreds on hundreds, money on money, keeping it coming, I'm keeping it coming. I should put some ice on my baby. Don't tell them about no price for my baby. We gon' fuck all night, you drive me crazy. We gon' fuck all night, you drive me crazy. Oh, you chocolate just how I like it. Promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the way you write it.
สวัสดีค่ะ พบกับป๊อปปี้เพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะป๊อปจะพามาพบกับน้องคนเล็กนะคะ กับ Nissan March นะคะ สีดำนะคะ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เดี๋ยวป๊อปพาไปดูว่าน้องมีอะไรน่ารักน่ารักบ้าง ชะแดงมาแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Nissan March นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี สีดำนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถไซส์มินินะคะกระทัดรัดมากนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ คันนี้เหมาะกับสาวๆนะคะที่เอ่อยังเพิ่งหัดขับรถหรือว่าอยากจะได้รถคันหนึ่งเพื่อไปใช้งานก่อนเป็นคันแรกเงี้ยนะคะ ตัวนี้คันเล็กนะคะ คันเล็กขับง่ายนะคะอ่ะเรามาดูกันว่ารายละเอียดของน้องมีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของไฟหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าของน้องนะคะ จะเป็นไฟดวงใหญ่ ตากลมน่ารักมะน่ารักเนาะ น่ารักมากนะคะ ไฟสว่าง จ้าแน่ๆนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ ตรงกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตรงนี้จะมีตะแกรงที่เอ่อเป็นรูเหมือนรังผึ้งอะค่ะ แล้วก็จะมีโครเมียมรูปตัว ยู นะคะ โครเมียมรูปตัว ยู ให้ตรงนี้ พร้อมกับโลโก้นิสสันแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลย ถัดมาในส่วนของยางนะคะ ยางตรงนี้ขอบ สิบห้า นะคะ ล้อตรงนี้เป็นล้อกระทะนะคะ ล้อกระทะฝาครอบเดิมๆของน้องเลยนะคะ เดิมๆของน้องเลย ไม่มีปีนฟุตบาทไม่มีชนนะคะ เดิมๆเลยตัวนี้ขอบ สิบห้า นะคะอ่ะถัดมา ตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มนะคะ ที่แก้มรถของน้องนะคะ น่ารักมากเหมือนมีรักยิ้มนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูในตัวรถกัน คือรถตัวนี้นะคะก็บอกว่ามันเป็นเอ่อรถที่ กระทัดรัดเหมาะกับสาวๆที่เป็นนักศึกษาหรือว่าทำงาน ออฟฟิศไหนที่แบบต้องขับรถไปไกลๆในที่รถติดๆแต่ว่าก็คือสัมภาระเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ อยากตกแต่งอะไรน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะ เหมาะแล้วบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะรถคันเล็กข้างในจะเป็นยังไง ข้างในจะเล็กด้วยไหมจะแคบด้วยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวป๊อปพาไปดูค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ป๊อปอยู่ในด้านในของตัวรถแล้วนะคะ ซึ่งถ้าดูแล้วป๊อปสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก็ไม่ได้สูงมาก แต่ก็ไม่ได้เตี้ยนะคะ เข้ามาแล้ว รู้สึกว่านั่งสบายค่ะ นั่งสบายมากนะคะ นี่ นั่งสบาย ในส่วนของขาป๊อปนั้นถือว่าเหลือๆนะคะก็ยาวอยู่ กว้างนะคะไม่ได้แคบไม่ได้แคบตามขนาดไซส์ที่ดูภายนอกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะพวงมาลัยสามก้านน่ารักน่ารักนะคะตรงนี้ก็จะเป็นไม้ต่างๆโลโก้นิสสันสวยงามนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะมีแอร์แบ็กให้สองลูกสองลูกนะคะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยถัดมานะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้สาวๆขับง่ายค่ะทฤษฎีรถบัมที่หนูชื่นชอบเลยจริงๆนะคะคือเข้าเกียร์ปุ๊บยกขาไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มานะคะเป็นเบรกมือทั่วไปเลยค่ะเบรกมือใช้ดึงนะคะ เบรกมือใช้ดึง ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มควบคุมแอร์นะคะอันนี้ควบคุมด้วยมือนะคะไม่ออโต้เนาะแล้วก็ส่วนถัดมาจะเป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะเป็นเครื่องเล่นวิทยุไม่รองรับเอ่อ บลูทูธค่ะไม่รองรับบลูทูธแต่ว่าสามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะสามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็จะมีพวก เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยให้ตรงนี้เป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะแล้วก็จะมีแอร์ควบคุมแอร์พัดลมอะไรต่างๆตรงนั้นก็จะมีช่องลมให้ นะคะ ถัดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอ่อวางแก้ว วางแก้วน้ำแก้วกาแฟวางโทรศัพท์ได้ตรงนี้นะคะถือว่าสะดวกอยู่นะถือว่าสะดวกเลยแล้วก็ส่วนตัวเบาะนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าลายนี้เลยนะคะเป็นลายตารางสีขาวดำนะคะ เอาละค่ะมาถึงด้านหลังกันแล้วนะคะด้านหลังนะคะเปิดมาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้เลยแล้วจะมีเอ่ออีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นตัว ชั้นขนมชั้นของเขาอะค่ะ พอดีว่าทำความสะอาดอยู่นะคะแล้วก็ถัดมาตรงช่องเก็บสัมภาระนะคะในด้านหลังนะคะ ถือว่ากว้างนะคะถือว่ากว้างเลยถือว่ากว้างเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นล้ออะไหล่นะคะล้ออะไหล่เดิมๆเลยของเขาเลยนะคะก็จะเป็นตัวน็อตสี่รูนะคะ ปึ๊บโอเค สาวๆคิดเห็นกันยังไงบ้างคะกับการที่จะมีรถคันเล็กๆไว้ในครอบครองนะคะ สี นะคะตัวสีสีดำของเขาเนี่ยในการที่เอ่อใครสักคนหนึ่งได้ไปปุ๊บอ่ะบางคนอยากได้สวยๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แต่บางคนอยากอุ๊ยน้องต้องคิ้วขึ้นมาหน่อยอีกหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่ะ เขาตัดได้ทุกสีจริงๆนะคะไม่ว่าจะตกแต่งด้วยสีใดโดยเฉพาะดำแดง <laughs> อันนี้ชอบเป็นพิเศษนะคะอันนี้ชอบเองนะคะสีดำแดงอันนี้ชอบเองนะคะ น่ารักนะคะรถคันนี้นะคะปีสองพันสิบแปดนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้กว้างนะคะกว้างพอสมควรเลยนะคะไม่ได้แคบ หรือเล็กกระทัดรัดรู้สึกว่านั่งไปแล้วอึดอัดเนี้ยค่ะไม่ใช่เป็นยังไงกันบ้างคะในการที่ชม Nissan March คันนี้ไปนะคะในส่วนของตัวป๊อปเองนะคะรู้สึกว่าป๊อปชอบนะคะในส่วนของตัวมาร์ชรู้สึกว่าเขากระทัดรัดและคันเล็กดีสามารถไปในพื้นที่ที่รถติดได้นะคะแล้วก็การขนสัมภาระนะคะห้องสัมภาระของเขาไม่ได้แคบนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเข้าไปในตัวรถแล้วอึดอัดนะคะอย่าลืมนะคะว่าสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะไม่ได้ตัวเตี้ยขนาดนั้นนะคะแต่รู้สึกว่าโอเคนั่งสบายค่ะ รายละเอียดเบื้องต้นก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะในส่วนของตัวรถหรือว่าในส่วนองค์ประกอบของน้องคันนี้นะคะ ค่าตัวของน้องคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะคะส่วนเลขไมล์ของน้องนะคะระยะการใช้งานของน้องอยู่แค่ สามหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ เดินทางแค่นี้จริงๆใครต้องการที่จะเป็นเจ้าของของน้องนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะป๊อปและเพชรยนต์ยินดีให้บริการค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจให้ป๊อปรีวิวรถคันไหนแบรนด์อะไร ติดต่อกันมาได้เลยคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ส่วนตรงไหนที่อยากดูเพิ่มเติมรู้สึกว่าป๊อปปี้คะป๊อปปี้ขายังไม่ละเอียดเลยอยากได้ตรงนี้อยากรู้ตรงนี้ได้ไหมคะหรืออยากดูตรงนี้คันนี้ยี่ห้อนี้ปีนี้ได้ไหมคะยินดีมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ที่เพชรยนต์ค่ะ จบคลิปนี้แล้วป๊อปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ไปละค่ะ อย่าลืมมารับน้องนะ